สวัสดีค่ะ ติดต่อจาก พี เอ็กซ์ เจ เว็บเกมพนันออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ขออนุญาตแจ้งให้ทราบ ตอนนี้คุณได้สิทธิ์รับเครดิตฟรี หนึ่งพัน บาท โดยสามารถถอนเงินเข้าบัญชีของคุณได้เลย หากคุณต้องการรับสิทธิ์นี้ อย่าเพิ่งวางสาย ทางเรากำลังยื่นสิทธิ์นี้ให้คุณ หากคุณต้องการรับสิทธิ์นี้ อย่าเพิ่งวางสาย ทางเรากำลังยื่นสิทธิ์นี้ให้คุณ พี เอ็กซ์ เจ ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ทางเราได้ยื่นสิทธิ์ให้คุณเรียบร้อยแล้ว และจะมีข้อความ เอส เอ็ม เอส ส่งถึงคุณภายใน หนึ่ง นาที ให้คุณรอเช็คข้อความ เอส เอ็ม เอส จากทางเรา ขอบคุณค่ะ สวัส
เสียงนี้เป็นเสียงที่ไกด์แพทอัดมาจากโทรศัพท์ที่ดังเข้ามา ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม แปด หนึ่ง สอง สอง เราก็คิดว่าเป็นเบอร์ที่ลูกค้าสนใจผ้าไหมแต่จริงไม่ใช่ค่ะ เป็นเว็บการพนันออนไลน์อย่ารับนะคะ รับแล้วก็รอฟังอย่างเดียวเป็นคอมพิวเตอร์ค่ะ เขาก็จะบอกตามเมื่อกี้เนาะ และที่สำคัญข้อความมาแล้ว แพทก็คลิกเข้าไปในตรงเว็บไซต์นี้นะคะ เข้าไปเจอนี่ค่ะ โลกทุกวันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ อย่าไปหลงเชื่อว่าจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทเป็นไปไม่ได้ค่ะ เป็นการหลงให้เข้ามาในเว็บการพนันออนไลน์ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเข้ามาให้ชมค่ะ พี เอ็กซ์ เจ นะคะ ทุกท่านอย่าหลงเข้าไปเล่น เอามาให้ชมเป็นตัวอย่างค่ะว่าเบอร์โทรที่โทรเข้ามานี้ ไม่ใช่การที่จะได้รับเงินง่ายๆนะคะ หนึ่งพัน บาทเป็นไปไม่ได้ หลงให้เราเข้ามา เป็นวิทยาทานและบอกต่อ แชร์ต่อว่าห้ามรับสายเบอร์นี้หรือตัดสายทิ้ง Messenger ข้อความนี้ก็ไม่ต้องตอบกลับอะไร นี่เป็นตัวอย่างค่ะ เป็นเว็บการพนันออนไลน์ พี เอ็กซ์ เจ นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่บางท่านไม่รู้เรื่อง เห็นโทรศัพท์ดังเข้ามา อุ๊ย แม่จะได้เงิน หนึ่งพัน บาท ไม่จริงค่ะ แชร์ต่อบอกต่อนะคะ ไม่จริงค่ะ